กับเจ jessica อีกแล้วนะคะส่วนน้านี่ก็ยังไม่มาเหมือนเช่นเดิมนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมาดูอาหารที่คุณแม่เราทำให้นะคะ อาหารเช้าค่ะ ดูเลย ซูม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  มาดูกันต่อนะ เราจะมาชิมกัน มา มาค่ะนี่นะ นี่เลย อย่างนี้นะ แล้วเราจะมากินนะคะ อืมอืมก็อร่อยนะคะรสจัดจ้านมาก มีชีสข้างในด้วย มีไข่ดาวด้วยค่ะ อร่อย กินอีก ถ้าคนขอถามว่ามันคืออะไรนะคะ ชื่อออมเล็ตค่ะอร่อยมากเลยค่ะ ถ้าเดี๋ยวจะบอกนะคะ คือผมมีไข่นมชีส ถ้าอยากให้ชีสมันยืดๆก็เอาชีสแผ่นๆมาแล้วก็โปะไว้ตอนที่มันแล้วก็มาพลิกแล้วก็ฟลุกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าหรือไม่ก็อีกถัดๆไปนะคะ เราจะทำให้ดูนะคะส่วนวันนี้ก็บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจ้าจ้าช่วงพิเศษตอนดูไข่ออมเล็ตกันคอนซีลเลอร์เหรอเป็นคอนซีลเลอร์แล้วครับ อันนี้ต้องเทหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เทไปเลยเว้ยงั้นก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วถ้าอยากจะได้อะไรอีกนะครับ กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อถ้าจะได้มาทำกันอีกคลิปต่อๆไปเพื่อให้กำลังใจคนที่ถ่ายด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่ต้องการก็ไม่ต้องก็ได้นะครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ ขอจุ๊บหน่อยครับ จุ๊บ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 